ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธงราศีช่วงนี้ ชาวราศีกรกฎดวงเปิดรุ่งโรจน์ดีมาก ชาวราศีกรกฎดวงเปิดรุ่งโรจน์เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงแล้วดี ไปดูกันค่ะว่าหมอลักษณ์จะทำนายดวงของชาวราศีกรกฎเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีกรกฎพยากรณ์ระหว่างวันที่ 16-30 เมษายน 2567 ชาวลัคนาราศีกรกฎมีดาวเจ้าเรือนการงาน คือดาวอังคาร เป็นดาวแห่งการต่อสู้ ลงมือทำ คิดแล้วทำ ดาวอังคาร โคจรอยู่ในเรือนมรณะ ตั้งแต่กลางมีนาคมถึงปลายเมษายน ที่จะมีสภาพของการเปลี่ยนแปลง งานเปลี่ยน เปลี่ยนงาน เปลี่ยนพนักงาน พนักงานลาออก ถ้าคุณเบื่องาน เปลี่ยนงาน ย้ายงาน เปลี่ยนคนที่ทำงาน เปลี่ยนแล้วดี เพราะมรณะ สุภะ คือดาวราหู เจ้าเรือนมรณะ จรเข้าเรือนสุภะ ตั้งแต่ 17 ตุลาคมปีที่แล้ว ถึงกลางปี 2568 สุภะแปลว่าสำเร็จ ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎ เริ่มต้นได้ปักหลัก ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นเรื่องเป็นราว เป็นรูปเป็นร่างได้ชัดเจน คุณสำเร็จ จังหวะนี้เหมาะที่จะเริ่มต้น เปิดตัว ลงมือ ทุ่มเท แล้วสำเร็จแบบรุ่งโรจน์ฟันธง ดาวเจ้าเรือน ภพสุภะ คือดาวพฤหัสบดี โคจรอยู่ในเรือนการงาน มีตำแหน่งเป็นราชาโชค ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นมหาอุด ตั้งแต่ 13 เมษายนไป 1 เดือน เริ่มต้น ลงมือทำ สำเร็จ รุ่งโรจน์ รุ่งเรืองที่สุด ตกงานอยู่สมัครงาน คิดจะทำอะไรทำเลย อย่าไปรีรอ แล้วจะสำเร็จ มงคลเสริมชะตา วันมหาสงกรานต์ 13 เมษายน เป็นวันเสาร์ห้า เป็นมหามงคลชัย ทางวัดเจ้าอาม บางขุนนนท์ ได้จัดให้มีการสรงน้ำพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ทุกทิศทุกภาค และเทพเทวดาครบทุกองค์ แห่งเดียวในประเทศไทย เรียนเชิญสาธุชนเข้าสักการะ สรงน้ำอธิษฐานขอพร ที่ลานเทพวัดเจ้าอาม ตลอดเดือนเมษายน ที่สำคัญ น้ำที่จะสรงน้ำพระใช้น้ำอบคันธมาศที่อาจารย์ลักษณ์และคณะศิษย์ได้คิดทำน้ำอบอันเป็นมหามงคล ตำรับโบราณ ปรุงผสมกับน้ำมนต์พันพันพิธี อบเทียนร่ำ จึงเป็นหนึ่งเดียวในแผ่นดิน ใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำสรงน้ำพระที่บ้าน อาบตัว ล้างหน้าทุกวันไปตลอดปี จะเป็นมหามงคล เสริมบุญราศี ช่วงนี้ต้องมีพระเศรษฐีติดตัว องค์วิรูปักโคอธิบดีนาคราช หรือพระชัยปีมงคลติดตัว แล้วคุณจะเริ่มต้นทำอะไรมีมงคล มีของก็เสริมหนุนให้คุณต้องใช้สีผึ้งฟันธง เจ้าสัวยุคเก้าสีปาก ช่วยเสริมให้ดวงเปิดและรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จในทุกประการ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ